เดี๋ยววันนี้จะพามาชม กบกินเดือน กบกินเดือน มีทุกมื้อกบกินเดือนอยู่เนี่ย นี่พามาดู นี่ไง กินไปเนี่ย <laughs> กบกินเดือน มีทุกมื้อกบกินเดือน เบิ่งเราจะหายไปนะ เราจะหายไปในพริบตาเลยนะ เราจะโผล่มาสักบ่เกินสิบนาที เราก็จะค่อยหายไปในกลีบเมฆ <laughs> กบกินเดือน กบกินเดือนเมืองหนาว มีทุกวันค่ะ เราก็อยากออกอยากออกเนาะ เราอยากออกแสงนั่นเราโผล่มาแล้ว เราโผล่มาอีกแล้ว โผล่มาอีกแล้ว เฝ้าไปเฝ้ามา ช่วงนี้เราพักร้อน <laughs> พระอาทิตย์พักร้อน ฮอดหน้าร้อนมาฮอดซัมเมอร์มานี่เราก็จะเฮ็ดงานแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในหน้าร้อน ช่วงหน้าหนาวเราก็จะพักหนาว